สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานนะคะ วันนี้เราพาทุกคนออกนอกพื้นที่มาที่จังหวัดยโสธรค่ะ เขาว่ากันว่าที่จังหวัดยโสธรมีก๋วยเตี๋ยวที่โคตรอร่อยมากๆค่ะ และที่สำคัญเขาบอกว่าถูกใจวัยรุ่นแล้วก็ทุกเพศทุกวัยจริง ๆ นั่นก็คือร้านโคตรเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนั่นเองนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านกันแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปพิสูจน์พร้อม ๆ กันว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ เจอเจ้าของร้านแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อย
ค่ะ ชื่อวิธิดาเจริญทรัพย์นะคะ เป็นเจ้าของร้านค่ะก๋วยเตี๋ยวโคตรเนื้อตุ๋นค่ะ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อนัทค่ะ
คุณนัทนะคะเดี๋ยวถามหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
เข้ามาภายในร้านแล้วแบบหอมมาก หอมก๋วยเตี๋ยวมากๆ
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่าเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวด้วย
ใช่
นะคะทำไมถึงเป็นโคตรเตี๋ยวเนื้อตุ๋นคะ
ก็คือที่นี่ของเราเราเป็นคนที่ชอบกินเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่แล้วค่ะแล้วทีนี้พื้นฐานครอบครัวค้าขายใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ชอบในเมื่อเราชอบกิน เราก็เลยอยากทำเพราะว่าไปกินที่ไหนยังไม่จุใจใช่ค่ะ
อืมค่ะก็เลยคือเป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็อยากจะให้ทุกคนที่มาที่ร้านเนี่ยได้ทานของอร่อยที่เหมือนตัวเองทานอะไรก็อยากให้คนที่เข้ามาได้ทานเหมือนเราด้วยโอ้โฮ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยเป็นที่มาของร้านก๋วยเตี๋ยวโคตรเนื้อตุ๋นค่ะ คือเนื้อของเราในราคา 50-60 ค่ะ แล้วก็คือเนื้อจุกๆใช่ค่ะ
โอ้โฮ
บางคนก็จะมองว่าถ้าราคาถ้าเห็นปริมาณอาจจะประมาณว่าที่อื่นจะประมาณ 70-80 บาทแต่ที่นี่ราคาใช่ค่ะ
อืมอาจจะเป็นราคาแบบว่าจัมโบ้บิ๊กโบ้อะไรไปราคา 70-80
ค่ะอันนี้ราคามาตรฐานทั่วไป 50 พิเศษ 60 ค่ะ
ค่ะก็คือเป็นราคาอยู่ในย่านนี้อยู่แล้วนะคะทีนี้เรื่องของการตุ๋นการเตรียมนี่คือต้องใช้เวลานานไหมคะกว่าจะได้ของอร่อยแบบนี้
ใช่ค่ะ เราจะตุ๋นเตรียมวันต่อวันนะคะเพื่อที่จะให้เนื้อ มันเข้าที่ค่ะ อย่างเช่น สมมุติว่าเราจะขายพรุ่งนี้วันนี้ตอนเย็นเราตุ๋นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เออต้องวางแผนไว้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะหั่นเตรียมไว้สต็อกของไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นหม้อตุ๋น
อันนี้เป็นหม้อน้ำซุปด้วยค่ะหม้อตุ๋นใหญ่เราก็อยู่ข้างหลังอีกค่ะ
น้ำซุปด้วยแล้วก็ อ๋อค่ะเดี๋ยวพาแนะนำแต่ละจุดให้หน่อยค่ะว่านี่คืออะไรบ้าง
ค่ะ อันนี้โซนนี้จะเป็นโซนเนื้อค่ะ
ค่ะ
จะเป็นของโซนเนื้อ นี่จะเป็นเนื้อตุ๋นเราก็จะมีเนื้อสดด้วยค่ะ ส่วนทางนี้จะเป็นหมูตุ๋นเรามีทั้งหมูตุ๋นแล้วก็เนื้อตุ๋นค่ะ มี2เมนู
นะคะ
ค่ะให้คนที่ไม่ทานเนื้อสามารถทานหมูได้ด้วยค่ะ
ก็มีให้เลือกด้วยนะคะบรรยากาศในร้านก็สามารถมีกี่โต๊ะคะที่นี่
มีให้เลือกค่ะ ค่ะ ตอนนี้มีทั้งหมด20กว่าโต๊ะค่ะรวมข้างในมีห้องแอร์ด้วย
20 กว่าโต๊ะมีห้องแอร์ด้วยอ้าวมี2บรรยากาศด้วยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปบรรยากาศที่ห้องแอร์ก็แล้วกันอะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็เข้ามาภายในเขาเรียกว่าเป็นโซนอีกโซนหนึ่งที่รองรับ ลูกค้าที่เข้ามาเป็นโซนห้องแอร์มี 2โซนด้วยกันนะคะข้างนอกก็จะไม่มีแอร์แต่ก็เป็นบรรยากาศแบบนั่งดูบรรยากาศทั่วไปเพราะว่าอยู่ติดถนนด้วยนะคะด้านในก็จะเป็นโซนห้องแอร์ด้วยนะคะแต่ว่าเมนูที่ร้านนี่ไม่ใช่มีเฉพาะแค่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวยังมีเป็นเมนูอื่นๆอีกหลากหลายซึ่งเดี๋ยวเราจะได้แบบ
ค่ะ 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 ค่ะ
สั่งไปแล้วออเดอร์ไปแล้วเดี๋ยวทยอยมาเสิร์ฟนะคะก็จะได้รู้ว่าไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวชามเดียวแล้วทานแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่มาแล้วอันนี้เป็นหม้อไฟด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นเมนูอะไรคะคุณนัท
อันนี้เป็นเมนูหม้อไฟค่ะ หม้อไฟเนื้อค่ะเราจะมีทั้งหมูกับเนื้อค่ะ
หม้อไฟเนื้อ
จะเป็นหม้อไฟเนื้อจะมี ลูกชิ้น มีผ้าขี้ริ้ว มีเอ็น มีเนื้อตุ๋นเนื้อสดอยู่ในนี้รวมกันค่ะ
อืม เป็นหม้อไฟเนื้อนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เมนูนี้ก็คือเป็นเมนูที่ทานกับข้าวสวย
ใช่ค่ะ
เมนูนี้ถ้าบอกเป็นราคานี้เท่าไหร่
หม้อละ200ค่ะ
200 บาททานได้ทั้งครอบครัวนะคะโอ้โฮน่าสนใจมากๆและที่สำคัญหอมมากตอนนี้มีสมุนไพรด้วยก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะเป็นหม้อไฟแต่ถ้าเป็นแบบชามใหญ่ๆแบบนี้นี่คือ
ค่ะ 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 อันนี้เป็นเกาเหลาค่ะ
เป็นเกาเหลาพิเศษหรือธรรมดาคะเนี่ย
ค่ะเกาเหลา อันนี้พิเศษค่ะ พิเศษ 70 บาทค่ะพร้อมข้าวเปล่าด้วยค่ะ
พิเศษ พิเศษเกาเหลานะคะแบบเนื้อเน้นๆลูกชิ้นด้วยนะคะแล้วก็มีเครื่องเคียงต่างๆด้วย70
ค่ะ ค่ะ
บาทแบบพิเศษเกาเหลาทานกับข้าวสวย
ใช่ค่ะค่ะ ธรรมดา 60 ถ้าเป็นเกาเหลาพิเศษจะ70ค่ะ
ร้อนๆ ข้าวสวยอีกเท่าไหร่คะเมนูเพิ่มเข้าเป็น 10 บาทก็อาจจะ60
10 บาทค่ะ ค่ะ
70 80นี่คือ
ราคานี้ค่ะใช่ค่ะ
อิ่มเลยนะคะโอ้โฮนะคะแต่ละเมนูนี้คือแบบว่า
เราจะมีข้าวสวยร้อนๆ ค่ะ
คือราคาก็คือถ้าใครที่แบบทานน้อยนี่ก็คือแนะนำเป็นแบบธรรมดา เพราะว่าเดี๋ยวจะทานไม่หมด
ค่ะ ค่ะ
นะคะนี่ก็เป็นข้าวสวยแล้วก็มีเป็นเมนูแบบเป็น เป็นลวกเส้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้บางครั้งลูกค้าก็จะสั่งมากินคู่กันกับหม้อไฟก็ได้ค่ะ
อ๋อ
บางคนเขาไม่กินข้าวค่ะ
อ๋อถ้าเซตแบบนี้เท่าไรคะ
ค่ะเราก็จะมีเซตแยกให้ อันนี้จานนี้20 บาทเองค่ะ
อันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ เส้นลวก
อ๋อ
ค่ะ
ลวกเส้น 20บาทค่ะทุกคน
ค่ะ 20 บาท
โรยหอมเจียวด้วยนะคะมีแคบหมูโรยมาด้วย20บาทเท่านั้นเองนะคะราคาน่ารักมากๆเลยนะคะอานะคะได้กี่เมนูแล้ว1
ค่ะ ค่ะ
3เมนู4เมนูแล้วเออเมนูนี้ก็ทุกคนก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าสั่งเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็น signature อีกอย่างหนึ่งของร้านเป็นลวกจิ้มค่ะ
เป็นเมนูอะไรคะ เป็นลวกจิ้ม
ลวกจิ้มรวมนี่ค่ะ
ลวกจิ้มรวมเนื้อ
ก็จะมีผ้าขี้ริ้วใช่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อ จะมีเนื้อลายด้วยค่ะ ทางเราจะเน้นเป็นเนื้อลายแล้วก็เนื้อตุ๋นก็จะมีเอ็นมีลูกชิ้นนี่ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
มีเมนูพร้อมกับน้ำจิ้มเท่าไรคะเมนูนี้
ใช่ค่ะอันนี้100 บาทค่ะ
100 บาท
ราคานี้100ค่ะ
โอ้โฮนะคะต้องมาแล้วล่ะทุกคนนะคะเห็นแต่ละเมนูนี่คือแบบมิน่าล่ะเขาถึงบอกว่าอะไรนะโคตรเตี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
คือมีทุกอย่างตอบโจทย์ให้กับลูกค้าที่อยากจะสั่งด้วย
ค่ะ
นะคะไปกับน้ำจิ้มด้วย
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูอันนี้คือ
อันนี้เราก็จะมีลูกชิ้นลวก ลูกชิ้นลวกค่ะ
ลูกชิ้นลวก
อันนี้จะเป็นเนื้อ มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อค่ะ
เป็นเนื้อ อืม
พร้อมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มของเราจะเป็นออกอีสานนิดๆน่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องแบบว่าให้อรรถรสที่มันได้ถูกปากกับคนบ้านเราด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะเมนูนี้เท่าไร
ค่ะ อันนี้60 บาทค่ะ
60นะคะแล้วก็มีเป็น
ค่ะลูกชิ้น แล้วก็จะมีกากเจียวกากเจียวถ้วยละ20
หมู ค่ะ
บาทค่ะ
โอ้โฮ
เจียวใหม่ทุกวัน
ราคาหลักสิบอะเออราคาหลักสิบนะทุกคนอายังมีเมนูอะไรอีกนะคะที่เรายังสั่งไว้อีกนะคะมาเรื่อยๆได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อไฟหมูค่ะ
อ๋ออันนี้หม้อไฟเนื้อหม้อไฟหมูราคาเหมือนกันไหม
ค่ะ ค่ะ เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันปริมาณเท่ากันด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเกาเหลาเนื้อด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเกาเหลาหมู ที่สั่ง อันนี้ก็จะเป็นลวกจิ้มหมู
ลวกจิ้มหมูโอ้โฮเยอะเหมือนกันนะคะแต่ละเมนู
ค่ะ ค่ะ ก็ราคาบางคนอาจจะมองว่าหมูกับเนื้อทำไมราคาเท่ากันแต่ปริมาณหมูเราจะเพิ่มขึ้นให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมจะเป็นแบบนั้นมากกว่า
ใช่ค่ะเน้นทางหมูก็จะเพิ่มเนื้อก็จะราคาเท่านี้ค่ะประมาณ
ค่ะอันนี้คือเป็นเมนูทั้งหมดภายในร้านแล้วใช่ไหมคะแล้วถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวทั่วไปที่มีเป็นเส้นหมี่เส้นอะไรก็สั่งได้
ค่ะ ใช่ค่ะ สั่งได้ค่ะราคาธรรมดา50พิเศษ60ค่ะ
ก็จะเป็นราคานี้อยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะบางคนอยากพิเศษก็จะเป็นโคตรพิเศษขึ้นมาก็70 บาทค่ะ
ต้องมีโคดพิเศษขึ้นมาก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบแบบไหนนะคะทีนี้ลูกค้าที่มาส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนบ้างคะที่มา
มีค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็จะมีกลุ่มโซนในเมืองลูกค้าในเมืองค่ะแล้วก็พวกหน่วยงานราชการค่ะค่ะแต่ช่วงเทศกาลก็จะมีรอบนอก
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าปากต่อปากด้วยนะคะแล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ใช่ค่ะ เปิดตั้งแต่8โมงเช้าค่ะถึงบ่าย4โมงเย็นค่ะ
อร่อยอ่ะทุกคนอยากให้ทุกคนได้มาชิมดูนะที่เขาบอกว่าร้านโคตรเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนี่คือสมคำล่ำลือจริงๆนะทุกคนเพราะว่า
ค่ะ
คือทานได้หมดเลยนะคะบางคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะแบบมันเหนียวไปหรือเปล่ามันจะเคี้ยวได้ไหมคือแบบ คือมันนุ่มมากจริงๆเขาตุ๋นเพื่อที่จะคือทานแบบด้วยความอร่อยแล้วก็อยากให้ลูกค้าที่เข้ามานะคะได้ทานของอร่อยเหมือนกับเจ้าของร้านด้วยนะคะอยากให้ทุกคนได้มาจริงๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือเป็นจุดลอดช่อง
ค่ะ
ที่บริการให้กับลูกค้าที่เข้ามาภายในร้านจุดนี้คือบริการฟรีนะคะทุกคนลอดช่องนี้ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารของยโสธรอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้ามาที่ยโสก็ต้องมีลอดช่องมีปลาส้ม
ใช่ค่ะ
นะคะเราคิดยังไงเราถึงว่าเอ๊ะอยากให้ทุกคนที่มาได้ทานลอดช่องด้วย
ก็มันเป็น เป็นของขึ้นชื่อของยโสด้วยอะค่ะถ้าเราเอามาให้คนกินแบบเหมือนกับที่พี่พูดว่าถ้าเราจะไปซื้อมันหมด
เออ มันไม่ทันแล้วต้องไปตั้งแต่ตี
ใช่ค่ะแต่
5 6 โมงเช้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าร้านเราไปตลาดทุกเช้าก็อยากให้ลูกค้าได้ทานค่ะเป็นฟรีค่ะบริการตนเองค่ะ
ค่ะ อืม โอ้โฮน่ารักมาก
เย็นๆอากาศร้อนๆค่ะ
น่ารักมากทุกคนนะคะแบบว่าใครตื่นสายหน่อยนี่เหมาะมากยังทันอยู่มากินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวอยากจะให้ทุกคนนะคะดูรายการตลาดไม่วายมาถึงตรงนี้แล้วนะคะเอ๊ะอยากจะมาจริงๆฝากร้านอีกหน่อยหรือว่ามีช่องทางไหนมีแบบส่ง Delivery ด้วยไหมคะ
ตอนนี้ยังค่ะเพราะว่ารับลูกค้าหน้าร้านยัง
ยังไม่ทันแล้วนะคะ
ไม่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
น่าฝากร้านหน่อยร้านตั้งอยู่ตรงไหนยังไงบ้างเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ค่ะ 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 ก็ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวโคตรเนื้อตุ๋นยโสธรด้วยนะคะร้านตั้งอยู่สี่แยกคำน้อยถนนเลี่ยงเมืองค่ะติดกับร้านต้นคูณค่ะเปิดเวลา8โมงเช้าถึง4โมงเย็นค่ะหรือถ้าวันไหนของหมดเร็วก็
ก็ปิดเร็วปิดเร็วนะคะแสดงว่าต้องรีบมานะทุกคนก็แต่ว่าถ้าใครมาแล้วก็เชื่อว่าได้ชิมทุกคนนั่นแหละ
ปิดเร็วค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แนะนำให้มาช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้ได้ชิมแน่นอนนะคะนอกจากจะได้ชิม
ใช่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวโคตรเนื้อตุ๋นแบบนี้แล้วยังมีหลากหลายอีกเมนูนะคะแล้วก็ยังได้เขาเรียกว่าสัมผัส บรรยากาศในร้านแบบวินเทจได้ชมของเก่าภายในร้านที่เจ้าของร้านชอบสะสมด้วยแล้วก็ได้ชิมลอดช่องแม่ทองวันขึ้นชื่อของยโสธรซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารกันด้วยนะคะฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยร้านโคตรเนื้อตุ๋นที่ยโสธรค่ะ
ค่ะ
ค่ะทุกคนคะหลังจากที่เราพาทุกคนไปทานก๋วยเตี๋ยวโคตรเนื้อตุ๋นกันมาแล้วนะคะทีนี้ก็ได้เวลาที่จะพาทุกคน มาที่ร้านคาเฟ่กันหน่อยนะคะ เป็นคาเฟ่ที่ต้องบอกว่ามีเมนูอาหารด้วย แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากจะพาครอบครัวนะคะ มาทานอาหารมาพักผ่อนที่นี่เลยคือ Miss Ari Garden นั่นเองนะคะ ดูบรรยากาศแล้วก็อยู่ภายในสวนนะคะ เป็นธรรมชาติมากๆ และที่สำคัญเขาบอกว่ามีเมนูอาหาร มีเมนูเครื่องดื่ม แล้วก็มีอะไรที่หลากหลายให้กับลูกค้าที่มาที่นี่ได้ชิมได้พักผ่อนกันด้วย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปด้านใน เดี๋ยวไปชมบรรยากาศที่สวนกันก่อนดีกว่าค่ะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันกับเจ้าของร้าน Miss Ari Garden แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทวีพลพวงแก้วครับผม
ค่ะเนี่ย ค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่า
พลครับ
ขออนุญาตเรียกเฮียพลกันแล้วกันนะคะวันนี้ได้จริงๆแล้วคือเข้ามาภายในร้านแล้ว
ได้ครับยินดีครับ
แล้วก็ได้ชมบรรยากาศทั่วๆไปนะคะ ดูรอบๆสวนแล้วประทับใจมากๆ แล้วก็คือมาแล้วครั้งแรก ครั้งที่2 3 4 ต้องตามมาแน่นอน ประทับใจมากๆเลย
ครับ
เดี๋ยวอยากจะถามเฮียพลหน่อยนิดนึงว่าแรงบันดาลใจในการที่จะทำร้านคาเฟ่ร้านอาหารในสไตล์แบบนี้ อยากจะเขาเรียกว่ามีแรงบันดาลใจ
อือฮึ
อะไรถึงได้ทำสวนแบบ
ครับ
ดูแบบน่ารักอบอุ่นแบบนี้ค่ะ
ถ้าเริ่มต้องเท้าความไปตั้งแต่ช่วงโควิด
อ๋อ
ช่วงโควิด สวนสาธารณะโดนปิด
อืม
ห้ามเข้าไปใช้งาน
ค่ะ
แล้วผมมีลูกวัยที่ต้องออกไปใช้ชีวิตข้างนอกครับวัย3ขวบ4ขวบ แล้ววันหนึ่งลูกสาวผมบอกว่าหนูอยู่แต่บ้าน
อืม อืม
เบื่อแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยเราต้องมีพื้นที่ปลอดภัยให้เด็ก
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยสวนสาธารณะที่บ้านเราเองอะ ยัง ไม่ได้เหมาะสำหรับเด็ก 100% เพราะบางทียังมีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านทำให้เราไม่สามารถระวังได้เต็มที่
ค่ะ อืมค่ะ
จังหวะว่าเรามีที่แปลงนี้
อืม
เอาจริงๆตอนแรกก็ไม่ได้จะทำเป็นคาเฟครับตอนแรกกะจะทำเป็นแค่
ค่ะ
สวนไว้ให้เด็กๆได้วิ่งเล่นช่วงเลิกเรียนหรือช่วงปิดเทอม
อืม
แต่พอทำไปทำมา
อืม
แล้วเราก็บอกถ้าเกิดเราจะทำแต่เฉพาะของลูกเราหรือครอบครัวเราเนี่ยก็เสียดายพื้นที่
ค่ะ อืม
ก็เลยมีคาเฟตรงเนี้ยขึ้นมาเสริมเพราะตอนแรกในแผนเนี่ยคาเฟตัวเนี้ยจะไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ครับ พอทำคาเฟขึ้นมาเสริมเราก็คาดหวังว่ามันเป็นพื้นที่ที่ให้ คนในชุมชน
อืม
ให้ครอบครัวได้มาใช้เวลา ว่าง ที่เรียกว่าเป็นเวลาคุณภาพอาจจะแบบครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วแต่ว่า
ค่ะ
ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันในสวนท่ามกลางบรรยากาศสีเขียวร่มรื่น แต่ต้นไม้ตอนนี้ก็ยัง
ค่ะ
ยังโตไม่เต็มที่ครับเพราะว่า ร้านเปิดมาได้2ปีครึ่งครับ
อ๋อค่ะแล้วทีนี้มิสการีการ์เด้นเนี่ยนะคะคือถ้าเข้ามา ภายในร้านเนี่ยด้านหน้าเนี่ย เฮียพลเองอยากในฐานะเจ้าของร้านเนี่ยอยากให้ลูกค้าได้สัมผัสอะไรด้านหน้าบริเวณด้านหน้าบ้างคะ
ถ้าเข้ามาในร้านหรือขับรถผ่านเนี่ยจะเห็นเป็นแค่ตึกใหญ่ๆที่มีกำแพงสีขาวอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
ด้วยความตั้งใจตอนแรกอะจะไม่ได้ใช้ชื่อ มิซาลีเดอะการ์เด้นตั้งใจจะใช้ชื่อเป็น
อืม
Secret Garden
ค่ะ
คือถ้าคุณไม่เดินเข้ามาข้างใน
อืม
คุณก็จะเห็นแค่กำแพงสีขาวอยู่ข้างหน้าคุณก็จะไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรซึ่งหลายๆคนพอเดินเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
พอเดินเข้ามาในร้านปุ๊บมองออกมาปุ๊บเห็นสวนทุกคนก็จะแบบเอ้ยมีสวนแบบนี้อยู่ใน
อืม อืม
เมืองด้วยเหรอ
ค่ะ
ครับ ก็พอเดินเข้ามาในร้านปุ๊บก็จะเป็นโซนด้านหน้าก็จะเป็นเคาน์เตอร์มีมุมขายของที่ระลึก เพราะว่าเดิมทีเนี่ยร้านเอาจริงมิซาลีเดอะการ์เด้นเนี่ยไม่ใช่เป็นสาขาแรกของเราผมมีมิซาลีที่เป็นสาขาแรกเลยเนี่ย ร้านนั้นเปิดตั้งแต่ปี 49
ค่ะ
เป็นร้านที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นร้านผ้าไหมของคุณแม่
อืม
ร้านนั้นเนี่ยจะขายผ้าไหมแล้วก็ของที่ระลึกของพื้นเมืองพอเราทำที่มิซาลีเดอะการ์เด้นเนี่ยเราก็เลยเอาของบางส่วนที่เป็นของที่ระลึกเป็นเสื้อยืดที่เราออกแบบเองเป็นกางเกงของ
ค่ะ
จังหวัดยโสธรหรือเป็นของในพื้นที่เอามาลงขายที่ร้านด้วยเผื่อ ว่าเราคิดว่าคนที่มาที่เนี่ยไม่ใช่แค่คนยโสแต่อาจจะเป็นคนที่มาจากที่อื่นได้แวะมาเที่ยวก็ได้มีของฝากติดไม้ติดมือกลับไปครับ
อืมนะคะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าสำหรับใครที่มาที่นี่แล้วก็อยากจะให้เกิดความประทับใจแล้วก็อาจจะซื้อ
ใช่ครับ
สินค้าที่เป็นเอกลักษณ์เป็น signature ของยโสธรซึ่งก็ถือว่าเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ด้านแฟชั่นของจังหวัดยโสธรด้วยนะคะโอ้โฮน่ารักมากๆเลยและนอกจากจะมีมุมกาแฟแล้วที่นี่เห็นบอกว่ามีเป็นเมนูอาหารด้วย
ครับผม ครับ ครับ ใช่
ทานอาหารได้ด้วยมีเป็นเมนูสไตล์ไหนคะ
ใช่ครับ เป็นอาหารเป็นอาหารจานเดียวเป็นกับข้าวนะครับก็จะเป็นอาหารทานง่ายๆ
ค่ะ
ครับผม ก็หลักๆก็จะเป็นเมนูที่เราชอบทานกันเองในบ้านก็เอามาลงอย่างเมนูแนะนำเนี่ยก็จะเป็นเมนูข้าวเปียกอาม่า
ข้าวเปียกอาม่าแบบไหนคะ
ข้าวเปียกเส้นก็คือเหมือนก๋วยจั๊บญวนเนี่ยครับแต่ว่าจะเป็นสูตรที่อาม่าหรือคุณแม่ของผมเนี่ยชอบทำให้ทานที่บ้าน
อา อืม ค่ะ
พอเรามาทำร้านเนี่ยเราก็เลยอยากเอาสูตรเนี้ย
อืม
ลงมาให้คนอื่นได้ทานด้วย ครับผม
ค่ะเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นเหมือนเมนูกลับบ้านไป
เมนู signature ใช่
หาอาม่าแล้วก็ได้ทานของอร่อย
กินเมื่อทานแล้วอะจะรู้สึกเหมือนว่าทานกับข้าวฝีมือคุณแม่ที่บ้าน
อืมค่ะแล้วนอกจากเมนูนี้แล้วยังมีเป็นเมนูอาหารสไตล์ไหน
ครับผม ก็เป็นอาหารไทยครับแล้วก็มีสเต็กมีพาสตานิดหน่อยแต่ว่าหลักๆเราก็จะเน้นเป็นอาหารไทย ครับ
ค่ะ โอ้โฮนะคะคุณผู้ชมคะก็คือมีทั้งเมนูที่เป็นเมนูเครื่องดื่มนะคะแล้วก็เป็นเมนูอาหารแล้วทีนี้ห้องที่จะรองรับลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเราจัดโซนไว้กี่ห้องยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ในตัวร้านเนี่ยจะแบ่งเป็น ถ้าเกิดเป็นห้องที่รับรองลูกค้าเนี่ยจะเป็น2โซนก็คือโซนห้องใหญ่ก็ตอนนี้จะรับรองลูกค้าทั่วไป นั่งได้ประมาณ 20-30 ท่านครับเป็นโต๊ะแยกแต่ว่าเราจะมีห้องเล็กอีกห้องนึงเขาเรียกว่าเป็นห้อง
ค่ะ
meeting หรือห้องประชุม
ค่ะ
ตัวนี้ถ้าเกิดปกติถ้าเกิดไม่ได้มีการใช้งานอะไรเราก็จัดเป็นโต๊ะอาหารให้ลูกค้าทั่วไปได้นั่งเหมือนกัน หรือถ้าลูกค้าต้องการความเป็นส่วนตัวหรือกลุ่มย่อยเนี่ยห้องนี้ก็รองรับได้ประมาณ 20-25 ท่านครับผม
อืมค่ะแล้วก็มีหลายคนด้วยถามมาแอบถามมาแล้วก็ฝากถามมาด้วยว่าที่นี่ถ้าแบบว่าอยากจะจัดเป็นพื้นที่แบบว่างานแต่งงานแบบ
ครับ
minimal น่ารักๆนี่คือให้ข้างนอกได้มาเช่าพื้นที่ไหมคะ
ก็ เราก็มีได้ เอาอีเวนต์หรือกิจกรรมมาลงบางส่วนนะครับก็ ที่ได้เคยผ่านมาที่ได้ทำมาเนี่ยก็จะมีลูกค้ามาใช้พื้นที่จัดงานแต่งงานตอนนี้มีแล้วครับแล้วก็
ค่ะ
เป็นอีเวนต์ทั่วไปเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์กลุ่มย่อยกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ ตอนนี้ก็รองรับได้ตรงพื้นที่ข้างหลังนะครับ
ค่ะ
แล้วเราพื้นที่ข้างหลังที่ตรงเนี้ยที่เรายังจัดกิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ยที่เป็นตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมประจำปีของที่ร้านก็จะมีตลาดนัดเด็ก ที่เราจัดช่วง ใกล้ๆวันคริสต์มาสช่วงเดือนธันวาคมเรียกเราใช้ชื่อว่า Christmas Market Kids ที่เป็น KIDS คือ
ค่ะ
เราตั้งใจจะทำให้เป็นพื้นที่สำหรับเด็กและครอบครัว โดยเราใช้ ธีมเป็นตลาดนัดเด็ก ภายในงานเนี่ยก็จะมีการออกร้านของเด็กๆแล้วก็มี การเสวนาจากเราได้รับ เกียรติจากกุมารแพทย์โรงพยาบาลยโสธรมาให้ความรู้ในประเด็นที่เราอยากนำเสนอตอนนี้เราจัดมา2ครั้งแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จัดก็คือเราจัดคอนเสิร์ตจัดดนตรีในสวน
อ๋อ
ดนตรีในสวนเนี่ยเรามีทุกเย็นวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับ ที่นี่ครับช่วง 5 โมงเย็นเป็นต้นไป ที่สวนด้านล่างครับ
แล้วทีนี้มีเขาเรียกว่าขายบัตรเข้าชมหรือว่าชมแบบไหนคะ
ถ้ากิจกรรมที่เราจัดดนตรีในสวนเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราเปิดให้เข้าชมได้ฟรีคือเราอยากให้เหมือนมาสัมผัสบรรยากาศฟังเพลงเพราะๆในสวนสวยๆ จริงๆตัวเนี้ยมันก็เป็น เราเรียกว่าเราแก้ที่ pain point ของเรา
อืม
ในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองที่เรามีลูกเล็ก
อืม
บางทีเราอยากนั่งฟังเพลงอยากนั่งสังสรรค์กับเพื่อนดื่มนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
เราไม่สามารถไปร้าน
อืมเพราะว่ามีเด็กๆด้วย
บันเทิงได้ เพราะมีเด็กๆใช่เราก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็เอาเด็กมาปล่อยลงที่สวนที่ สนามเด็กเล่นของเราแล้วพ่อแม่ก็ได้นั่งฟังเพลงชิลๆทานอาหารอร่อยๆครับ
โอ้โฮ โอ้โฮน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยจริงๆนะคะเดี๋ยวอยากจะให้เฮียพลได้พาชมบรรยากาศภายในร้านกันหน่อยและที่สำคัญ
ครับ ได้ครับ
เห็นบอกว่ามีของฝากด้วยเผื่อใครสนใจก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ
ครับผม
ค่ะและตอนนี้นะคะเมนูอาหารก็พร้อมแล้วค่ะเฮียพลคะต้องบอกว่าจริงๆแล้วคือมีเมนูอาหารที่เยอะมากๆนะคะอันนี้เป็นแค่บางส่วนมีเมนูอะไรบ้างคะตอนนี้
ครับ เยอะกว่านี้ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นข้าวเปียกอาม่านะครับ
ข้าวเปียกอาม่าที่ถือว่าเป็น signature
ใช่ signature ของที่ร้านครับ
ถ้าทานแล้วก็เหมือนกับว่ากลับบ้านไปหาอาม่าได้ทานฝีมือคุณแม่นะคะ
ทาน ใช่ฝีมือคุณแม่ใช่ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือครับราดข้าว
อืม ค่ะ
ตอนนี้ผัดไทยกุ้งสดครับ
ค่ะ
น้ำพริกลงเรือครับ
อืมค่ะแล้วอาหารแต่ละอย่างที่มันมีความหลากหลายแบบนี้จริงๆแล้วเราทำมาเพื่อที่อยากจะ ตอบโจทย์ในกลุ่มไหนบ้าง
ก็จริงๆก็อยากให้ครอบคลุมทุกคนในครอบครัวนะครับอย่างถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าก็คงจะชอบทานเป็นน้ำพริก
อืม ค่ะ ค่ะ
หรืออย่างเด็กๆเด็กๆจะชอบทานเป็นเมนูข้าวเปียก
ข้าวเปียก
เพราะมันทานง่าย
อา
ข้าวผัดไทยเนี่ยก็ทุกคนทานได้ครับ
ค่ะ
หมูกรอบคั่วพริกเกลือก็
อืม วัยทำงาน <chuckles>
ได้สำหรับ ทุกวัยทุกวัยทุกวัยจริงๆได้ทุกวัย
จริงๆก็ทุกวัยทุกวัยนะคะเป็นเมนูที่หลากหลายมากๆเลยนะคะทุกคนและที่สำคัญก็คือว่าวัตถุดิบก็คือสดใหม่แล้วก็มีเชฟประจำร้านด้วย
ครับ สดใหม่ ใช่ครับเพราะเรายึดถือคติที่ว่าเราทานแบบไหนเราก็ทำให้ลูกค้าทานแบบนั้น
อืม
ครับผมสะอาดอร่อยปลอดภัยครับ
ค่ะแล้วก็ราคาเป็นมิตรภาพด้วยนะคะเดี๋ยวลองชิมกันหน่อยนะคะทุกคน
เป็นมิตรใช่ครับ ครับ
เมนูที่บอกว่าเป็นฝีมืออาม่าเนี่ยข้าวเปียกอาม่าจะเป็นยังไงนะคะจริงๆแล้วองค์ประกอบของเมนูนี้มีอะไรบ้างคะเฮียพล
ก็เมนูนี้ก็จะเป็นเส้นก๋วยจั๊บนะครับเส้นก๋วยจั๊บญวนแล้วก็
อืม
หมูยอ
ค่ะ
แล้วก็เป็น หมูสับครับผม
อืม
เราใช้ใบพายมาต้มให้เปื่อย
อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะก็จะมีหัวไชเท้าเข้ามาด้วยนะคะเด็กๆก็น่าจะชอบ
ใช่ ความหวานของน้ำซุปเนี่ยไม่ให้จากผงชูรสนะครับแต่ว่าเป็นน้ำซุปที่เราต้มผักใช้หอมหัวใหญ่กับผักลงไปต้มในน้ำซุปทำให้ได้รสหวานของจากธรรมชาติครับ
เดี๋ยวเรา อืม ค่ะเดี๋ยวลองชิมน้ำซุปหน่อย
ครับ
อืมมีความหอมเนาะหอมด้วยสมุนไพรแบบไทยๆบ้านเรา
ครับ ครับ ครับ
อืมมีความหวานจริงๆมีความหวานด้วย ตัวเครื่องสมุนไพรในนี้นะคะแล้วก็เส้นก็แบบอื้อฮือหนึบหนับมากๆเลยเหมาะมากๆเลยนะคะเหมาะที่จะเป็น
หนึบหนับ ครับ
signature จริงๆนะคะอันนี้เป็นอีกเมนูนะคะแล้วก็เมนูผัดไทยค่ะทุกคนผัดไทยก็จะมีเป็นสำหรับใครที่อยากจะทานเผ็ด
ครับ
ใส่ถั่วเพิ่มเข้าไปถั่วงอกผักนะคะแล้วก็จะมีเป็นมะนาวเพิ่มรสเปรี้ยวให้ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเมนูนี้จริงๆแล้วก็เหมาะกับทุกคนนะถ้าเป็นเด็กก็อาจจะไม่ต้องใส่พริก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ได้นะคะ แล้วก็เส้นก็แบบว่าอื้อฮือทุกเมนูนี้คือแบบว่าเสิร์ฟแบบร้อนๆเลยนะทุกคนร้อนๆสดใหม่อันนี้เป็นผัดไทยกุ้งนะคะเป็นผัดไทยกุ้ง
ร้อนๆครับทำสดใหม่ทุกเมนูครับ ใช่
นะคะเชฟของเรานี่มีกี่คนคะอยู่ที่นี่
เชฟในครัวมี3คนครับผม
อ๋อ 3คนนะคะ เขาเรียกว่า
ก็คือ
ฝีมือในการทำนี่ก็คือ มือ
คงที่ครับ
ของดี
ใช่
โอ้โฮความหอมนะ อืมไม่ต้องปรุงเลยพอดี
ใช่ครับ
อืมเมนูนี้ก็อร่อยนะ เราทำเองทุกอย่าง
ทุกอย่างครับตั้งแต่เคี่ยวซอสครับใช่
โอ้ โอ้โฮ บอกเคล็ดลับได้ไหมคะเนี่ยอร่อยอะ
ตอนนี้เคล็ดลับเป็นบอกไม่ได้ครับ
<chuckles> บอกไม่ได้นะทุกคนบอกไม่ได้ต้องมาทานเอง
เมนูนี้ต้องทานกับข้าวครับ
ค่ะต้องทานกับข้าวเดี๋ยวขออนุญาตนะ
ใช่ๆเดี๋ยวตอนนี้ คู่กัน
ค่ะแต่ว่าเมนูนี้ก็คือเป็น หมูกรอบใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเมนูที่เชฟอยากนำเสนอ
เชฟอยากนำเสนอมากนะคะ
ใช่ครับเพราะหมูกรอบของที่ร้านนี่คือ กรอบ กรอบมากอร่อยมากเมนูนี้เป็นอีกเมนูที่ขายดีครับ
หมูกรอบขายดีมาก
ใช่ครับ
นะคะ อืม หมูกรอบนี่ไม่เหนียวนะทุกคน ไม่เหนียวแล้วก็เคี้ยวแบบ มีความอร่อย มีความหนึบๆด้วยนะ
มันจะเป็นความหนึบของไอ้ตัวหนังแล้วก็เป็น
อืม อืม
ในส่วนของที่เราที่เป็นเนื้อ
อืม
ก็จะแบบเคี้ยวง่ายไม่ได้เหนียวครับ
ใช่ใช่ค่ะ อืมอร่อยอร่อยนะคะอันนี้เป็นน้ำพริกลงเรือนะคะ
น้ำพริกลงเรือครับใช่ครับ
ผักนี่ก็คือให้ครบ
ครบเมนูนี้ก็คือทานเมนูนี้ได้คุณประโยชน์ครบทุกอย่างครับ
อา ค่ะ นะคะหรือว่าจะทานกับ ผักก็ได้
เป็นผักลวกใช่ครับ
ผักลวกนะคะ แล้วก็ทานกับข้าวด้วย ก็ได้เช่นกันคือจริงๆแล้วก็คือทุกเมนูเนี่ยนะคะก็คือตอบโจทย์สำหรับทุกเพศทุกวัยที่มาที่นี่นะคะ
ครับ
อยากจะให้เฮียพลได้ฝากอะไรถึง คุณผู้ชมหน่อยโดยเฉพาะใครที่กำลัง มองหา มองหาร้านที่แบบอยากจะมีภาพจำมีความทรงจำดีๆกับครอบครัวนะคะอยากจะให้มาที่นี่อย่างเงี้ยค่ะเชิญ
ก็ เราตั้งใจจะทำร้านให้เหมาะสำหรับคนทุกวัยนะครับที่ โดย เราเน้นไปที่กลุ่มครอบครัวอยากให้ทุกคนได้มาใช้เวลาดีๆร่วมกันที่นี่ให้เข้ามาแล้วเกิดความประทับใจทั้ง อาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่ครับผมเหมือนสโลแกนของร้านครับ Miss Ari is always a good idea ครับ
โอ้โฮนะคะทุกคนคะได้ฟังแบบนี้แล้วไม่มาไม่ได้แล้วนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวหลังจากที่เราได้ชิมกันแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเรื่องของของฝากกันหน่อยนะ นะคะก็อยากจะให้เฮียพลได้ฝากร้านหน่อยว่า
ครับ
ร้านโดยเฉพาะเรื่องของเขาเรียกว่าสำหรับใครที่อยากจะมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นหมู่คณะหรือเป็นอะไรคือโทรมาจองก่อนได้ไหม
ก็คือสามารถโทรมาที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผม
อ่า
ถ้าต้องการจองหรือว่า ปักหมุดที่ Google Map Search Mix Ari The Garden ครับก็จะนำทางมาถึงที่ร้านครับ
อืม ค่ะมาอยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะคุณผู้ชมคะก็อยากจะฝากให้คุณผู้ชมนะคะได้มาสัมผัสสักครั้งหนึ่งนะคะก็จะได้ประทับใจและที่สำคัญเขาบอกว่ามีของที่ระลึกเป็นของจังหวัดยโสธรด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะและที่สำคัญก็คือว่าเราจะได้แบบซื้อกลับบ้านเป็นที่ระลึกด้วยและเช่นเดียวกันอันนี้คืออะไรคะ
ใช่ครับ ก็ขอมอบตัวนี้ครับเป็น ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
บั้งไฟครับ
ที่มีลายขีด
ชื่อ ใช่ครับตัวนี้ชื่อน้องพาฝนครับ
ด้วย อืม
ก็ยโสธรเมืองบั้งไฟครับเราก็เลยทำเป็นตุ๊กตาบั้งไฟตอนนี้ใช้หนุนได้กอดได้เป็นผ้าขิดจากบ้านสีฐาน
ค่ะเป็นหมู่บ้านที่ผลิตหมอนขิดเยอะที่สุดในภาคอีสานเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณคุณมากนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการตลาดไม่วายนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณทุกการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ใช่ครับ ใน อ่าใช่ครับ สวัสดีครับ